สำหรับการแข่งขันในรอบนี้เป็นรอบกล่องปริศนาหรือ Mystery Box ซึ่งน้องๆทุกคนต้องนำวัตถุดิบหลักในกล่องนี้ไปใช้ทำอาหาร
อาจจะเป็นหมูอาจจะเป็นไก่ แต่ผมว่าเขาใส่วัว น่าจะเป็นวัตถุดิบหลักแบบอลังการ
และวัตถุดิบหลักในรอบนี้ก็คือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เท้าเยอะจัง แล้วมีอยู่คนหนึ่งกางเกงเหมือนเชฟป้อม เฮ้ย อะไรอ่ะ
แม่ใครอ่ะ
แม่ แล้วแม่ของวินเหรอ โอ้หมาเราไปอยู่ในนั้นได้ไงอ่ะ แม่นี่นาแม่มาได้ยังไง
แล้วผมก็เห็นแม่ผมด้วยเขาจะให้มาทำอะไรครับ
และวัตถุดิบหลักก็คือคุณแม่ค่ะ
น้องๆรู้วิธีการแล่เนื้อคุณแม่แล้วหรือยัง
ไปได้แต่แซลมอนน่าจะแล่แบบเดียวกันหนูไม่หั่นเนื้อแม่ถ้าไม่งั้นคืนนี้หนูไม่มีใครกอด เรียกคุณแม่ค่ะจะไปแล่
ถ้าพร้อมแล้วให้น้องๆมาเอาวัตถุดิบหลักของน้องๆได้เลยค่ะ
มาได้ยังไงอ่ะ
น้องวินครับพี่ซาร่าถามหน่อยครับว่าชิ้นส่วนไหนของคุณแม่ที่อร่อยที่สุดครับ
ไม่รู้ครับ
ลองดมดูก่อนไหม ไหนครับ
นะ
ชิ้นส่วนของคุณแม่ไอ้เขินอะเขินอันนิดนึงนิดนึง น้ำใจค่ะชิ้นส่วนไหนของคุณแม่ที่อร่อยที่สุดคะ
แขนค่ะ
แขน ทำไมถึงเป็นแขนคะ
ดูแน่นๆดีค่ะ
โอ้ ดูแน่นๆดีนะคะน้องคานี่ครับส่วนไหนของคุณแม่ที่คิดว่าอร่อยที่สุดครับ
แก้มครับ
ชิมแก้มคุณแม่สักนิดนึงได้ไหมครับ น่ารักน่ารักบรรยากาศแม่ลูกน่ารักมาก พี่มีอีกหนึ่งตัวช่วยค่ะที่จะมาทำให้อาหารของน้องๆนะคะน่ากินและอร่อยยิ่งขึ้นนั่นก็คือน้ำปลานั่นเอง
อาหารต้องมีน้ำปลาถ้าไม่มีจะไม่อร่อยเลย
น้ำปลานี้นะคะจะช่วยทำให้อาหารน้องกลมกล่อมและอร่อยยิ่งขึ้นนั่นเอง
นอกจากกรรมการจะใจดีมีน้ำปลาเป็นตัวช่วยแล้วนะคะ ยังมีตัวช่วยอีกหนึ่งอย่างด้วยนั่นก็คือ คุณแม่จะต้องทำอาหารกับเด็กๆด้วยค่ะ
เมนูที่เราทำเป็นแม่ทำไม่เป็น เมนูที่แม่ทำเป็นเราทำไม่เป็น เคยทำอาหารมากับแม่ยากมากกว่าจะเข้าใจกันแต่ละคำ
ผมทำอาหารกับคุณแม่ทีไรมีเรื่องทุกครั้งเลย
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้ มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line @
Haley Konya H Group.